สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาต่อด้วยเรื่องของการดักจับนะครับตัว offset ของ scroll นะครับ ก็คลิปตอนที่แล้วนะครับ เราได้ทำการสร้างฟังก์ชันเรียบร้อยนะครับ on scroll นะครับ แล้วก็มีการ binding นะครับเรียบร้อยเรียบหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเขียนโค้ดการทำงานกันนะครับ อันดับแรกนะครับในส่วนของตัว on scroll ตรงนี้นะครับ ผมก็จะนิยามนะครับตัวแปร final ขึ้นมา แล้วก็สร้างเป็นตัวแปรเก็บ offset ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็เท่ากับนะครับ widget นะครับ dot scroll controller ตัวนี้นะครับ แล้วก็ dot offset เก็บไว้ก่อน หลังจากนั้นนะครับผมก็จะต้องมานั่ง if ก่อนว่า scroll offset ตรงนี้นะครับ มากกว่าหรือเท่ากับ offset หรือเปล่า ซึ่งไอตัว offset ตรงนี้นะครับ ตอนแรกมันเป็นอะไรครับ อ่า มันเป็นศูนย์ที่เราตั้งค่าไว้ มันก็จะไม่เข้าสู่กระบวนการตรงนี้ คือ logic ตรงนี้ผมจะให้มันเริ่มทำการเซตสีนั่นเองนะครับ อ่า ทีนี้ scroll offset ตรงนี้นะครับ ต้องมากกว่า อ่า ซึ่งเลขตรงนี้ผมก็ประมาณไว้สักห้าละกันนะครับ ถึงจะเริ่มให้มี หมายความว่ายังไง หมายความว่าตอนที่เรา scroll ไปตรงเนี้ยนะครับ เนี่ยนะครับ ให้มันเกินไปห้านะครับ ถึงจะเข้ามาตรงนี้ แต่ว่าเราต้อง make sure ด้วยว่าตรงนี้จะต้องมีค่าเท่ากับศูนย์เราเขียน logic ตรงนี้เพื่ออะไร เพื่อที่เราจะ scroll ลงด้วยไงครับ อ่า มันจะมีผลขึ้นลงนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็คือขาขึ้นนั่นเองนะครับ โอเค ถัดมานะครับ ก็อันนี้ผมก็ค้างไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็คือ up ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็น down ก็จะเป็น else ซึ่ง else นี้ผมก็จะมาถามอีกรอบหนึ่งว่าอ่ามัน scroll ลงมาเนี่ยอ่าต่ำกว่าร้อยไหมอ่ะผมว่าทุกอย่างผมตีเลขประมาณการไว้นะครับร้อยหมายความว่าไงนะคือให้ร้อยแหละค่อย fade ลงมานะครับอ่าอันนี้ก็คือขา down นั่นเองอ่าทีนี้ผมก็จะเข้าสู่กระบวนการนะครับอ่าเซตตัว opacity ละ ผมก็จะเอา opacity เท่ากับนะครับ double นะครับ จะต้องทำการ pass ข้ามนิดนึง เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ ก็เราจะเอาตัวเดี๋ยวผมต้องกำหนดค่า opacity ตัว max ไว้ก่อน ว่าผมจะต้อง max ไว้เท่าไหร่ เพราะเดี๋ยวมันจะมีค่า max อยู่นะครับ คือผมจะบวกค่อยๆบวกนั่นเองนะครับ ก็คือเนี่ยบวกแล้วก็ลบลงมาอย่างเนี้ยนะครับเนี่ยบวกลงมาแล้วก็ลบลงมาเนี่ยนะครับ ผมก็ต้องมีค่า opacity ที่เป็นตัว max นิดนึงอ่ะผมจะมาสร้างตัวแปรก่อน final นะครับ แล้วก็ opacity max นะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็คือผมจะให้มันค่อยๆนะครับอ่าบวกทีละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไปเรื่อย แล้วก็ให้มันลดทีละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้ผมก็จะเอาค่า opacity เก่านะครับ มาบวกกับตัว opacity ที่เป็น max ก็คือบวกทีละ ศูนย์จุดหนึ่ง เข้าไป แต่ว่าผมจะต้องเข้าสู่กระบวนการแปลงมันนะครับ ให้มันเป็น สอง ตำแหน่ง ซึ่งการแปลงมัน สอง ตำแหน่งในเคสนี้คือผมต้องทำการครอบมันก่อน นะครับ แปลงทศนิยมให้เป็น สอง ตำแหน่งก็คือ to string นะครับ แล้วก็ add fix ตรงนี้ใส่เลขจำนวน สอง เข้าไป เพราะผมต้องการทศนิยม สอง ตำแหน่งนะครับ ถัดมาผมถึงจะต้อง ผมจะต้องใช้ลักษณะแบบ double parse เพื่อแปลงเป็น double ก่อนนะครับ เพราะตัวแปรมันรับค่า double โอเค ทีนี้ scope ตรงนี้ผมทำอะไรผิด ผมขาดวงเล็บไปตัวหนึ่งโอเค ก็คือเอาตัวค่า opacity เก่านะครับ ที่เป็น ศูนย์จุดศูนย์ มาบวกกับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็ให้มันบวกไปเรื่อยๆนะครับ และทุกครั้งที่มันบวกกันผมต้องการนะครับอ่า make sure ว่ามันจะต้องเป็น สอง ตำแหน่งนะครับ อ่าทีนี้เราก็ต้องคิดถึงกรณีที่มัน scroll ไปสุดของ max มันคือค่าที่ผมคาดหวังคือมันจะต้องเป็นช่วง ศูนย์ นะครับอ่า ศูนย์จุดศูนย์ จนถึง หนึ่งจุดศูนย์ นั่นเองนะครับอ่าถ้ามากกว่านี้จะมีประเด็นนะครับดังนั้นผมเลยต้องเขียน logic ดักก่อนว่า opacity ตัวนี้นะครับมันมากกว่า หนึ่งจุดศูนย์ หรือเปล่าอ่าถ้ามากกว่าเราก็จะเซตมัน ให้มันเป็นตัวอ่าเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ อ่าเซตมันไว้อย่างนี้ โอเค ถัดมานะครับในส่วนของตัว down นะครับก็จะคล้ายกันเลย copy เลยครับ แต่ว่า down เราจะลบนั่นเองนะครับนี่ลบมัน แล้วก็ตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยน logic ว่าต้องมากกว่า นะครับโอเค แล้วก็แปลงนี้ให้มันกลับมาเป็นค่า default คือ ศูนย์จุดศูนย์ นั่นเอง อันนี้ก็คือ up กับ down หลังจากนั้นนะครับผมจะสั่งให้มันทำการอ่ะเอาค่า opacity เนี่ยไปทำการเซตค่าสีมัน ผมก็ต้อง set state นั่นเองนะครับ อ่า set state ในเคสนี้ผมก็ต้องถามก่อนว่าอ่า offset ตรงนี้นะครับก็คือตัว scroll offset เนี่ยมันต้องต่ำกว่า เอ่อมันต้องต่ำกว่าและเท่ากับศูนย์นะครับ เพราะผมจะทำการเคลียร์ค่าทุกอย่างให้มันเป็นค่า default ผมก็จะเซตค่า default ก่อนนะครับ ก็คือ background เอ่อต้องเซต background color search เท่ากับ color dot white แล้วก็ color icon เท่ากับ color dot white นะครับ ถัดมาก็จะเป็นพวกค่า offset ต่างๆ ก็คือเซตศูนย์ให้หมด แล้วก็ในส่วนของตัว เหลืออะไรนะ ผมก็ มี offset offset ตรงนี้ด้วยนะครับ offset เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะเข้าสู่กระบวนการ else อ่าถ้าเป็น else ล่ะ else ก็เริ่มทำการเซตแล้วไงครับ ผมก็จะเป็น background color search ตรงนี้ผมก็จะเท่ากับ มันจะต้องเปลี่ยนสี background นิดนึงนะครับ ตอนจังหวะตัวเนี้ยนะครับให้สีมันเปลี่ยนให้มันตรงกับธีมเพราะธีมมันเป็นไล่ขาวตรงนี้มันก็ต้องตัด ดังนั้นผมก็ต้องเซตตรงนี้นะครับ ให้มันเป็น color dot gray นะครับ ใส่ตัว alpha มันไป สองร้อย นะครับ แล้วก็ color icon ให้มันเป็น orange นะครับ ก็ color icon เท่ากับ color dot deep orange นะครับ โอเค อันนี้ก็คือเข้าสู่กระบวนการเซตสี หลังจากนั้นนะครับ พอเซตสีเสร็จแล้วผมก็จะมาเซต ตัวสุดท้ายคือ background color background color เราจะใช้ตัว opacity นะมาทำการ เล่นกับตัวสีให้มันเป็น transparent กับมีสี background นะครับ ผมก็จะเป็น white with opacity แล้วก็ใส่ opacity เข้ามา ซึ่งถ้า scroll up ก็คือ scroll ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ offset เกิน ห้า ผมก็จะบวกทีละ ศูนย์จุดหนึ่ง มันก็จะบวกทีละ ศูนย์จุดหนึ่ง ไปเรื่อย แต่ถ้า scroll ลงก็จะลดนะครับลดทีละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ scope ดูดีๆนะครับ จะต้องอยู่ใน set state นะครับ พอสั่ง set state มันก็จะไปทำการเรียกในส่วนของตัว build ใหม่หมดเลยนะครับ build ก็คือในส่วนของตัวนี้ ถูกเรียกใหม่หมดเลยนะครับ โอเค ทีนี้ก็เข้าสู่กระบวนการ เซตสีละ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ผมมีการ fix ไว้ใช่ไหมครับ ผมก็เริ่มทำการเซตสี อันดับแรกก็เดี๋ยวเราจะเซตสี background ตรงนี้ก่อน ซึ่ง background ตรงนี้นะครับ ผมก็จะเข้ามาในส่วนของตัวคอนเทนเนอร์ตรงนี้ก่อน ผมก็จะ wrap มันด้วย container แล้วก็ color นะครับ แล้วก็เป็น background color ถัดมาก็หา search นะครับ ก็ search ก็คือ build search ตรงนี้นะครับ ก่อนหน้านี้เรา เห็นสีมันสีมันจะอยู่ในส่วนของตัว ของผมดูก่อนนะครับ ก็คือสีขาวตัวนี้ นะครับ เราจะต้องทำการเปลี่ยนสีมันนิดนึง ก็จะเป็น background color search ครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของตัว color icon ละ ก็คือตัวนี้นะครับ color icon เราก็จะมาที่ตรงส่วนฟังก์ชัน build icon button แล้วเราก็หาครับ color ของเก่าเราเซตเป็น white ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนของตัว color icon color นะครับ จริงๆทุกอย่างนะครับ เราผ่าน inspect ก็ได้นะครับ แต่ผมพยายามจ้ำไปจ้ำมาอะไรพวกนี้นะครับ โอเค อันนี้ลืม semicolon แล้วก็กด run นะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ run ขึ้นมาแล้วนะครับ ผมก็เริ่ม scroll ดู อ่า เห็นปะครับ ก็ตอนนี้นะครับ อ่า สีมันเปลี่ยนละ นะครับ อ่า แต่ว่าเราไม่เห็นฉากหลังเลย เพราะว่าเดี๋ยวเรารอ content มาก่อนเลยค่อยมาเก็บตกทีหลังก็ได้ แต่เราเริ่มเห็นภาพแล้วเราสามารถที่จะ set background ได้ แต่ว่าในเคสนี้มันจะติดอะไรล่ะ ตรงนี้จะเป็น padding นะครับ padding ของตัวเอ่อ safe area ดังนั้นเราจะ set padding ตรงนี้นะครับ เป็นการซ่อนมันนิดหนึ่งของ safe area นะครับ เพราะว่าตรงนี้ผมไม่มีเลยเห็นไหมนี่ ผมก็จะพอดีเลยเห็นไหมครับ กับตัวขอบเลย โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมา set safe area ตรงนี้ เราจะเซตตัว padding อ่า มันจะมีคำว่า button นะครับ เซตเป็น false นะครับ หลังจากนั้นกด run นะครับ ปึ๊บ อ่าแล้วก็มาดูกันครับ เห็นไหมครับ นี่ ผมก็ไม่มีแล้วนะครับ นี่ padding นะครับ โอเค ในระหว่างนี้ผมก็จะมารัน Android ดูนะครับ ว่า Android ได้หรือเปล่า อันนี้ก็รอ Android รันขึ้นมาก่อนนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะจบประมาณนี้แหละครับ แล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปเราก็มาเริ่มทำโฆษณา แล้วก็อาจจะต้องมีจังหวะตอนที่มันพูลงมาอย่างเนี้ยครับ อ่า พูลงมาก็ต้องทำการซ่อนอะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ย โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ทั้งฝั่ง iPhone กับ Android นะครับผมก็จะ scroll ขึ้นไปแต่ว่าทางฝั่งตัวอันนี้อ๋อเมื่อกี้ผมต้องเซตกลับมา offset ศูนย์ก่อนนะครับศูนย์หมดแล้ว โอเคผม scroll นะครับปุ๊บเอเปลี่ยนสีละ โอเค อันนี้ก็เปลี่ยนสีนะครับ อันนี้ก็เห็นภาพนะครับว่าผมสามารถจัดการตรงนี้ได้ แต่ว่าเราอาจจะต้องมาเก็บตกให้มันเนียนกว่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันในเฟสถัดไปนะครับ อันนี้ก็เป็นโค้ดตั้งต้นก่อนนะฮะอาจจะมีประเด็นเรื่องของตัว offset เพราะว่าทางฝั่ง iOS กับฝั่งตัว Android เนี่ยนะครับความสูงสกรีนอะไรพวกเนี้ยมันมีประเด็นเรื่องของ padding ของ safe area นั่นเอง ตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาจัดการกันในคลิปถัดไปนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ